โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม Metalbat Chanel อีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Growtopia นะครับผมซึ่ง เกม Growtopia นะครับผมเป็นเกมแนว sandbox นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะ หา world lock นะครับผมหา world lock นะครับก็จะเป็นเอ่อ <coughs> การที่ ก็ตามคลิปนะครับผมจะเป็นการใช้ world lock นะครับผมเพียง ยี่สิบ world lock นะครับผมอ่ะเราจะใช้เพียง ยี่สิบ world lock แค่ ยี่สิบ world lock นะครับผม ซึ่งเราจะสามารถทำกำไรได้นะครับ กำไรเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับผมว่า จะเยอะหรือน้อยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับผมสิ่งที่ผมจะบอกก็จะมีนะครับผมนี่ ไปนี่เลยฮะ Senoid Block นะครับผมนี่ Senoid Block นะครับ ให้เราไปที่ World ไหนนะ นี่ครับนี่ให้เรามาที่ World นี้ by Z E N O I D ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมนี่ให้เราเข้าไปที่นี่ครับนี่ นี่ฮะก็จะมีคนอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ ส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็นคนขายบล็อกนะครับผมนี่คนขายบล็อก เห็นปะคนขายบล็อกนะครับ ฟึบแล้วคราวนี้เราไปซื้อเมล็ดมา นี่เราไปซื้อเมล็ดมานะครับนี่ผมซื้อจากที่นี่นะครับผมซึ่งเมล็ดเนี่ยสิบทับหนึ่ง world lock หรือ สิบเอ็ดถึงสิบห้าทับหนึ่ง world lock แต่ผมซื้อมาสิบทับหนึ่งครับก็ซื้อมาสองร้อยก็ยี่สิบ world lock นะครับผม แล้วเราก็นะครับผมไปปลูกนะครับผมนี่ ไปปลูกนะครับ <coughs> นี่ ผมจะบอกให้สำหรับคนขยันนี่ไปปลูกนะครับนี่สองร้อยบล็อก คนยิ่งทำเยอะเนี่ยยิ่งได้กำไรเยอะนะครับนี่ผมปลูกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยดู นะครับผมปลูกไว้เยอะนะครับดู นี่เยอะไม่เยอะ ก็คือยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะครับผมก็คือปลูกตีต้นไม้แล้วก็เอาบล็อกเนี่ยมาวาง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 แล้วก็ฟาร์มต่อ นะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับผมนี่ซื้อ Senoid Block seed มาเอามาปลูกนะครับผม แล้วก็พอมันโตก็เราก็ทุบต้นไม้เนี่ยนะครับแล้วเราก็เอาบล็อกนั้นอะไปทุบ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 นะครับผม แค่นี้นะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับ ทุบปลูกทุบปลูกทุบปลูกนะครับแล้วเราก็จะได้เยอะเพราะว่ามันเป็น farmable นะครับผมเป็น farmable เนาะ ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะผมจะหาวิธีทำกำไรใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมนะครับสำหรับชาว Growtopia ทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณนี้นะผมก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับเจอกัน